สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับมาขอมาอัปเดตให้พี่นะครับตอนที่สองนะครับอัปเดตตอนที่สองวันนี้ครับก็จะมีรายการนะฮะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ใกล้หมดแล้วพี่ชายนะครับใกล้หมดแล้วสำหรับพระสมเด็จชินบัญชรนะครับวัดจัดสร้างนะครับนะรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็น โอ้ยอดนิยมเลยนะฮะยอดนิยมเลยและก็นะครับที่สำคัญสวยทุกรายการพี่นะครับนะมวลสารพิธีนะครับเป็นที่น่าเก็บมากๆฮะ เดี๋ยววันนี้นะน้องขออนุญาตเริ่มรายการแรกเลยแล้วกันนะครับรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่หนึ่งนะครับนะจะเป็นรายการนะครับโซนติดจีวรนะครับรายการนี้ติดจีวรหลวงปู่มหาศิลาเต็มแผ่นนะนี่ นะฮะติดจีวรหลวงปู่มหาศิลาเต็มแผ่นครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์นี้เปิดให้พี่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่หนึ่งนะครับพี่ชายนะฮะ นี่ฮะรายการนำฤกษ์นะพี่นะเลข code number สองสี่นะฮะ นี่ฮะ ปกติจะไม่มีจับคู่นะพี่นะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้อ่าตกองค์ละเกือบสามร้อยเลยพี่ชายสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วนะฮะ นี่ฮะน้องก็รุ่นนี้นะครับนะอย่างที่ทราบกันนะเป็นนำฤกษ์นะพี่ชายนะฮะ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทติดจีวรหลวงปู่เต็มองค์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สอง รายการที่สองครับรายการนี้เป็นลายไม้นะฮะลายเสือลายไม้จัดเต็มฮะ รายการที่ฝังตะกรุดสามดอกนะครับนะเลข code number นะครับองค์นี้นะฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์ฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์ครับองค์นี้นะครับนะอ่าเป็นรายการพิเศษหน่อยนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับจะไม่ค่อยมีตะกรุดนะฮะนอกจากรายการแบบนี้นะฮะรายการบนๆนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะตามไลฟ์ที่ประมูลกันที่ผมลงไปนะน่าองค์นี้น่าจบประมาณเจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยนะฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามกับสี่นะครับขอเปิดโปรโมชั่นนะฮะเหมือนเมื่อวานก่อนนะฮะเหมือนเมื่อวานก่อนหน่อยเมื่อวานเป็นคู่จินดามณีนะฮะวันนี้ขอเป็นคู่นะฮะผงธูปนะฮะผมไปเจอมาอีกถาดหนึ่งพอดีนะครับ นะฮะอันนี้ผมเปิดไป อี พี ก่อนนะไม่แน่ใจว่าองค์ไหนจำได้แล้วแต่วันนี้ผมเอ้ยคู่กันเลยนะผมก็เลยเปิดโปรโมชั่นคู่ให้นะครับปกติองค์ละสามร้อยถูกไหมพี่แต่ชุดนี้นะครับองค์ที่สามสี่ปกติจะมีคู่นะ ผมขอให้รายการผงธูปเนี่ยผมขอคู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้รายการที่สามนะครับเลข code number สองหกรายการที่สี่เลข code number สิบสองนะครับส่วนใครแยกแยกได้ครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับแต่ถ้าใครยกคู่นะครับคู่ละห้าร้อยผมพิเศษให้ครับรายการที่สามกับสี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับนี่รายการที่ห้านะองค์มวลสารนี้เหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะฮะ รายการนี้รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นมวลสารนะฮะวัดบางขุนพรหมนะฮะมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ รายการนี้นะเลข code number หมายเลขสามสิบสี่นะครับเลข code number หมายเลขสามสิบสี่ครับมวลสารวัดบางขุนพรหมนะฮะองค์นี้ผมขอที่นะสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะฮะพิเศษให้แล้วกันนะฮะเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกรายการที่เป็นลายเสือลายไม้นะฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดรายการนำฤกษ์ปัดทองฮะ รายการนำฤกษ์ปัดทองนะครับซึ่งรายการนี้เป็นรายการพิเศษลายไม้ลายลายเสืออยู่แล้วนะพี่นะผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันพี่ๆนะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับ นี่ฮะเลข code number เจ็ดนะฮะลดไม่ได้แล้วพี่นะขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่นะเช่นเดียวกันพี่ชายรายการนี้จะเป็นเลข code number หมายเลขเก้านี่เลข code number หมายเลขเก้าตัวเดียวฮะนะรายการนี้ผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่โอ้นี่เลขเก้าเลย ต่อมารายการถัดไปครับเลข code number หมายเลขสามสิบสองครับลายเสือลายไม้จัดเต็มฮะรายการนี้รายการที่แปดนะครับนี่ปัดทองนะฮะสวยๆเลข code number หมายเลขสามสิบสองนะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะฮะลองเลือกดูเลยนะครับลองเลือกดูตามเอานี้องค์นี้เลขธรรมดานะผมขอสามร้อยแล้วกันนะเลขธรรมดาองค์นี้ผมขอสามร้อยแล้วกันนะพี่สามร้อยนี่ก็เท่าทุนแล้วนะพี่นะสามร้อยก็เท่าเท่าทุนนะครับเพราะราคาจองอยู่สองเจ็ดเก้านะครับนะค่าส่งอีกนะฮะแต่น้องทุถั่วให้พี่นะทุถั่วรายการบ้างรายการบนให้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบ สามร้อยไม่ไหวแล้วครับนะ ต่อมาพี่รายการที่เก้า รายการที่เก้าเลข code number หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการที่เก้าเลข code number หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่านะวัดโพธิ์ศรีสะอาดหน้ากากนวะนะครับรายการนี้เป็นหน้ากากนวะนะครับผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับมวลสารเก่าวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับวัดเก่าหลวงปู่มหาศิลานะฮะ นี่ที่มีกุฏิอยู่ตรงนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่เก้าครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่หน้ากากนวะโลหะนะครับ ต่อมารายการที่สิบฮะ รายการที่สิบนะรายการที่เลข code number หกสิบแปดนะฮะรายการนี้มวลสารโซนวันเกิดนะฮะโซนวันเกิดหน้ากากนะฮะนี่สวยๆเลยรายการนี้ผมขอที่สามร้อยนะฮะรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเลข code number หมายเลขสี่หน้ากากเงินแท้ฮะหน้ากากเงินแท้ครับองค์นี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับหน้ากากเงินแท้ผมขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับนะเนื้อดำใบลานหน้ากากเงินแท้ครับเลข code number สิบเจ็ดนะครับนะฮะองค์ละสี่ร้อยบาทนะพี่ชายองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบสองนะครับ ยกคู่ผมให้เจ็ดร้อยพอนะครับยกคู่ผมให้เจ็ดร้อยพอพี่ชาย ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการที่มวลสาร นะสีประจำวันเกิดหน้ากากชุบทองพี่หน้ากากชุบทองเลข code number สองศูนย์นะฮะ เลข code number สองศูนย์องค์นี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้เป็นโซนแบงค์ฝันถุงนะครับฝันถุงของหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะรายการนี้นะครับแบงค์ขวัญถุงของหลวงปู่มหาศิลาเลข code number หมายเลขสิบสองครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สามร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นโซนนะฮะฝังพลอยเสกหลวงพ่อทองนะครับฝังพลอยเสกหลวงพ่อทองรายการนี้เลข code number หมายเลขหกสิบนะครับนะฝังพลอยเสกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับนะสุดยอดเกจิหนึ่งอาจารย์นะฮะสายตรงหลวงพ่อคูณนะครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับนี่สิบหกผมขอเปิดเป็นองค์นี้พี่ชายรายการนี้เหลือหนึ่งองค์ครับรายการนี้โซนอุ้มทองคำนะครับแร่เหล็กไหลนะครับนี่ฮะสร้างสามสิบเก้าองค์นะครับสวยๆเลยพี่ชายรายการนี้เลข code number มาได้ยี่สิบหกครับองค์นี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับองค์นี้พี่นะเนื้อแร่ไหลนะครับ นี่ฮะหุ้มทองคำนะครับโซนหุ้มทองคำพี่รายการบนๆนะครับเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับตอนนี้ในกลุ่มนะเปิดกัน สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะนี่ฮะห้ามพลาดพี่ชายรายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับนะชุดนี้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาท ชุดนี้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทครับเดี๋ยวมาชมรายการที่สิบเจ็ดรายการที่สิบเจ็ดเลข code number หมายเลขสองศูนย์นะครับรายการที่สิบแปดเลข code number หมายเลขหกสิบสามรายการที่สิบเก้าเลข code number หมายเลขหกสิบรายการที่ยี่สิบเลข code number หมายเลขหกสิบหกนะครับถ้ารับสี่องค์นี้ผมขอที่ จัดโปรโมชั่นให้ในการใช้คลิปนะครับสำหรับ อี พี กันวันนี้นะครับปกติอยู่นะฮะทั้งหมดนี้ หนึ่งพัน บาทองค์ละสองร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนี้ถ้าคนรับทั้งหมดนะฮะพี่ๆรับทั้งหมดนะผมขอที่แปดร้อยนะได้สี่องค์เลยลดไปสองร้อยพี่นะฮะลดไปสองร้อยบาทเลยนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับใกล้หมดแล้วนะพี่นะพระสมเด็จขุนแผนอ่าเหลือประมาณนี้เลยต่อไปผมจะอัพประมาณนี้นะครับไม่มีเพิ่มเติมอะไรนะพี่นะหายากมากพี่รายการนำฤกษ์นะครับสำหรับนี้ครับกลางวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะตอนนี้สำหรับรายการจองนะครับคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไอ้คู่ละสามร้อยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามคู่สุดท้ายเหลืออยู่ประมาณสามคู่สุดท้ายนะครับใครรับนะพิมพ์ปิดเข้ามาได้เลยหรือทักมาหาผมได้เลยนะพี่ชายนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากครับ